SanMinifarm สวัสดีครับ มื้อนี้ทีมงานออกมาหลายแล้ว ทั้งสอทอทั้งผู้ซอย เอามาหยังบุนี่
มาเลี้ยงงัวตัวน้องคนมีงัว
<laughs> งานสองหนาครับโอ้ยบ่แม่นSanMinifarmมีแต่งัวอย่างเดียวครับเนาะอ่ะ ของใหม่มันอยู่ไสวะ ของใหม่สอทออยู่ไสเนาะเนาะเขาบ่เห็น นี่15,000นี่ลูกชายเพิ่น แม่นบ่บ่แม่นเด้เนาะนี่ของผู้ใดนี่15,000วะ ลูก15,000วะ
เออ
<laughs> บ่ค่อยลงนะครับนะมีแต่ของSanMinifarmลงแค่ งัวเฒ่าลงครับนะ แม่แดงครับ อึ่งเผา ส่วนมากตัวอื่นบ่ค่อยลงครับมื้อนี้มา อยู่นี่จักของนะอยู่1 2 3 4คอกนะครับนะมีสอท่อมีของผู้ซอยแล้วก็ มีของ แม่สันนะครับของพ่อเตี้ยอยู่ด้านหน้านะครับเนาะพ่อเขาหมู่ครับ เขาโค้งอยู่พุ่นนะครับนะเขาโค้งสีขาวอยู่ไกลเหมือนกันนะ นับSanMinifarmมี แม่กอมจาย สัน มีห้าคอกนะครับอยู่นี่ห้าคอกนะครับนะ มารวมทีมนะ รวมทีมกันแล้วห้าคอกนะครับแล้วด้านอื่นก็เป็นของโซน ปัญจานนะครับของพ่อพันธุ์อยู่ทางพุ่นนะครับนะ บ่ได้มาโซนนี้ครับพ่อพันธุ์อยู่ด้านพุ่นนะครับ มีแม่ที่ อ่านพอแล้ว พอแล้ว นี่มานำฝูงครับมันเนี่ย เขาแผ่ววะเขาแพงวะ เอามีหมาตัวนี้ไหม โอ้ยสอทอหมามานำสอทอจ่ายหมามานำให้เบิ่งนะ จักบาทนี่ซื้อมาอยู่บ่
บ่
หมาผู้ใด
มาแต่นำพี่น้องอยู่เมืองศรีภูมิ
เชื้อสายไซบีเรียนมา
พันธุ์ใดบ่รู้
<laughs> สีตาอ้าวคล้ายๆกันครับเบื้องหน้าตาคล้ายกันครับนะ
เออว่ะ คือหน้าคล้ายกัน
ทำแฝดครับ ตัวนี้ผสมหมาบ้านครับเนาะ อาจจะเลือดสูงกว่านะครับ เป็นพวก เกินมาอย่างมาคนๆไม่เกินมาอย่างมา บางแก้วผสมครับ มาอย่างดีสบายดี โอ้ใส่กระตามาว่าแต่มาเก็บหัวเขาแม่นตัวนี้เก็บหมาหน่อย
บ่ ตามมา
ตามมากตามมาก เป็นมาSanMinifarmใส่ถุงยามมาครับเนาะตัวนี้อยู่ในถุงยามตัวน้อยจนใหญ่ครับเนี่ย ถุงยามแล้วก็มา ซาเล้ง
นี่นะ
แม่นนี่
พัดเกิด เคยเดี๋ยวมาเลี้ยง
ไปครับวันนี้ ไป
หมาเดินป่า
มีหมูวันนี้คือสิบ่เหงาหรอกตีเอ้า บ่ได้ยาได้กินอยู่ครับนี่ยานะมันใหม่อยู่ ไปหามาเร็ว ไป มานี่สองมือแล้วนะครับSanMinifarmมาก่อนหมู่เลย ทีมงานมาว่านแต่บ่ได้ขามมานะครับนะมามื้อนี้นะ อันนี้ก็ บันจานทั้งพุ่นขึ้นไปสูงแล้วครับนะขึ้นสูงแล้ว ว่าสิบ่ไปก็คือสิได้ไปคือเก่าครับเนาะว่าไปน้ำฝูงครับนะ อีกจักบางอาทิตย์หนึงอาจจะปล่อย แม่ลูกอ่อนออกมานำครับนะ บางอาทิตย์หนึ่งครับของไม่สั่นนะครับนี่ วันนี้พ่อโดนครับของไม่สั่น มียักษ์โตบุญครับท่านได้ศึกษานะครับเจ้าของก็อยู่ไกลไปแล้วนะ เจ้าของสิมาบ่เกิน3 มื้อครับ มื้อที่4ก็หายครับ <laughs> เอาอยู่นี่พอเท่านี้ครับสารกัน ขอบคุณท่านที่มาเราชมครับครับสวัสดีครับ